พี่จิน ผมใช้ Sony อ่ะ ผมถ่ายโปรไฟล์อะไรดี เออว่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีชาว Sony นะครับ เทปนี้สำหรับชาวหมีโดยเฉพาะเลยนะครับผม ผม JinnDHR ครับ และวันนี้เราจะมาพูดว่า เฮ้ย ผมมีกล้อง Sony เนี่ย อย่างของผม เอ เซเว่น สาม เนี่ย ผมจะถ่ายโปรไฟล์อะไรดีครับ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ อย่าลืมไปกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในช่อง YouTube JinnDHR อย่าลืมนะครับ subscribe อ่ะ เทปนี้จะเป็นเทป intro นะครับแล้วเร็วๆนี้จะมีมาให้ดูว่าตั้งแต่ พี พี ศูนย์ จน พี พี สิบ มันมีอะไรบ้างนะครับ และควรใช้ตัวไหนถ่าย แต่ถ้าสมมุติว่าผมใช้กล้อง Sony เนี่ย เคยดูคลิปผมใช่ไหมที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งใช้ Log ถ่าย เพราะว่าเรามีโปรไฟล์ที่ดีและดึงศักยภาพของกล้อง Sony มาได้มากกว่านั้นนะครับ นั่นคือโปรไฟล์ใหม่ที่เรียกว่า เอช แอล จี นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ถ่าย เอช แอล จี แล้วก็รู้ใช่ไหมว่าต้องแก้ การแก้ให้มันถูกต้องก็คือการใช้ LUT นะครับ ซึ่งดาวน์โหลดได้จากเพจ Shortcut สามหกห้า นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่อง เอช แอล จี มากกว่านี้ ก็สามารถกด subscribe ช่องผมรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีคอนเทนต์ เอช แอล จี ที่มาจากทั้งผมและพี่วัดกันนำกันเต็มที่เลยครับผม สมมุติใครที่เริ่มถ่าย Sony นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติยังถ่าย S-Log ไม่เป็นโปรไฟล์ที่น่าถ่ายสุดคือโปรไฟล์ธรรมดาครับ โปรไฟล์ธรรมดาในที่นี้คือโปรไฟล์ พี พี ศูนย์ ครับผม ใช่เลย พี พี ศูนย์ พี พี ศูนย์ มันดีมากเลยนะ มันไม่ได้แย่นะ คนชอบคิดว่า พี พี ศูนย์ นะมันไม่ดี ที่จริงแล้วมันดีมาก เวลาที่ถ่ายนะครับ ให้ใช้ Creative Style ให้เป็น Natural นะครับผม มันก็จะเหมาะกับการถ่ายวิดีโอนะครับ นั่นน่ะแหละครับก็คือโปรไฟล์แรกที่มือใหม่ควรจะต้องหัดเริ่มใช้นะครับ ส่วนถ้าใครเริ่มหมานมาแล้วเนี่ย หมานที่แปลว่าแบบเก่งๆอ่ะก็ใช้ เอช แอล จี ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือถามผมที่เพจ JinnDHR ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ
เห็นไหมว่า พี พี ศูนย์ ก็ถ่ายได้นะ สวยด้วย ถ้าเราจัดแสงนะครับผม